นะครับ เดี๋ยวเราจะ spot ตัวนิกเกิล ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร ศูนย์จุดสอง นะครับ ความหนา ความกว้างนี้ สิบห้า นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาลองดูว่าค่าความต้านทานของของแบตจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนเราใช้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า แล้วก็เป็นนิกเกิลผสมนะ ดูนี่สเปคของของเครื่องนะครับ สเปคของเครื่องก็คือก็ชาร์จไฟให้ถึง ห้าจุด ห้าจุดห้า ถึง ห้าจุดแปด นะครับ ก็จะพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ ออกเลยนะครับ ออกเลยนะครับ แล้วก็ time sec นะ time เดี๋ยวจะเป็น millisec นะครับ ดูตามคู่มือนะ ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นนิกเกิล pure นะครับ มีความหนานิกเกิล pure แล้วก็นิกเกิล plate steel นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสี่ นะ หนาสุดได้ ศูนย์จุดสี่ นะครับ time millisec ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง นะ เราก็ต้องตั้งอยู่ดูตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดสอง มิล ถ้าเป็นนิกเกิล pure นะครับ ก็ที่ ยี่สิบ นะ time ยี่สิบ ยี่สิบห้า time แล้วก็ สิบห้าถึงสิบแปด นะครับ ตัวนี้เราลองดูแล้วนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ ไม่ค่อยลงนะ ไม่ค่อยดี ตั้งไว้ สี่สิบ นะครับ ตัว ศูนย์จุดสอง นะ ตั้งไว้ สี่สิบ นะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ ตั้งเรียบร้อย ตัวนี้พร้อมใช้งานนะครับ มีระบบตั้ง ตั้งค่าได้นะ เรามีตัวอุปกรณ์เลือกใช้แบบ foot switch มีแบบ ขากดนะ มีหลายแบบนะ แต่ตัวนี้เลือกใช้แบบใช้มือนะ วิธีการใช้งานก็มีอะไรนะครับ พร้อมใช้งานก็กดได้เลยอ่ะ สาธิตเลย นะครับ เอาแบบนี้ เอาแบบคล้ายๆกัน อ่า แล้วก็เลือกแล้วก็กดนะครับ ปึ๊บ อ่า ปล่อยนะครับ ปึ๊บ โอเค กด ปึ๊บ อ่า นะครับ ผมว่าพอดีนะ สี่สิบ อ่า อันนี้ถ้าเรากดไม่แน่นก็จะมีประกายไฟ ต้องกดแน่นๆนิดนึง อ่า ประกายไฟนะมีอยู่แล้วนะครับ อ่า ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ แบบนี้ก็ใช้ง่ายนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะใช้เลือกใช้แบบไหนนะครับ นี่นะครับ ออกมาก็ดีเลยนะครับ ค่อนข้างดีนะ แน่นหนาถาวร นะครับ แรงนี้เราทดลองแล้วนะครับ ยี่สิบ millisec ไม่ค่อยอยู่นะครับ เราใช้เป็น สี่สิบ millisec ก็พอดีเลยนะ ดูจากรอย spot ก็ไม่ไหม้เกินไปนะครับ นี่ ผมว่าพอดีนะ เดี๋ยวเราจะลอง spot ต่อแล้วจะวัด IR ให้ดูว่าความต้านทานจะจะเป็นยังไงกับนิกเกิล ศูนย์จุดสอง นะครับ ปกติถ้าเป็นทองแดงบัดกรีเนี่ย ความต้านทานรวมแทบรวมเนี่ยแทบแทบไม่เปลี่ยนเลยนะครับ ไม่ได้เพิ่มขึ้นกว่าความต้านทานรวมของแบตแต่ละเซลล์นะครับ อันนี้เราก็ spot ให้เสร็จเดี๋ยววัดให้ดูนะครับ IR อยู่ไหนนะ
อ่าอยู่ฝั่งนู้น
ฮะ
อยู่ฝั่งนู้น
โอเค ครับเรา spot เสร็จนะเราจะวัด IR รวมให้ดูนะครับ แต่ละก้อนประมาณ สอง สองจุดเจ็ด สองจุดหก สองจุดห้า นะครับ วัดรวมๆก็ได้ประมาณ ตามคำนวณได้ประมาณ สิบ สิบ นิดๆนะครับ สิบ สิบเอ็ด นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะวัด IR ตัวนี้ให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ได้ สิบสามจุดเจ็ด นะครับแปลว่าความต้านทานรวม ขึ้นนิดหน่อยนะขึ้นนิดหน่อย นะครับ ถือว่าดีในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเป็นทองแดงเนี่ยตามคำนวณเลยนะครับ ถ้าเป็นแผ่นทองแดงแล้วก็บัดกรีเนี่ย สมมติว่าเราคำนวณรวมๆกันแล้วได้ IR ได้ สิบ สิบเอ็ด เนี่ยทองแดงก็ สิบ สิบเอ็ด เลยนะครับ อันนี้เรานิกเกิล spot ก็ถือว่าบวกมานิดหน่อยนะครับ ถือว่าโอเค อยู่อยู่ใน range ที่รับได้นะครับตัวนี้คลิปใหม่ไปคลิป